สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่นา ผมเองนะครับของวิรัตปิ่นทองอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่เรามาฉีกคุมเลนกันนะครับสมกับกิ่งทองใบหยกนะครับนี่ตัวฉีกพ่นครับตัวโดน นะครับกำลังฉีกพ่นอยู่อยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้ครับเราได้การการหมักเทนเดอร์ไปนะครับเนี่ยดินเราไม่มีปัญหานะครับข้าวขึ้นดีนะครับไม่มีหน่อหยิกดินดำดินสีแดงจะหายไปเลยนะครับ ผลจากการหมักเทนเดอร์นะครับ ดินเราไม่มีปัญหานะครับเนี่ย ข้าวขึ้นหมดเลยนะครับเรื่องหน่อหยิกหน่ออะไรไม่มีนะครับ ตัดไปยาวๆให้ดูเลยครับเนี่ยข้าวขึ้นเขียวเลยนะครับ นี่คือผลของการใช้เทนเดอร์นะครับ ข้าวขึ้นสวยมากครับ ไม่มีการตรงไหนจากอาการเดิมๆต้นหยิกต้นงอไม่มีเลยนะครับขึ้นเขียวหมดเลย นี่ครับที่หมักเทนเดอร์ไปแล้วนี่เพิ่งหว่านได้แค่สี่วันเองนะครับข้าวขึ้น สวยมากเลย ครับยามเย็นนะครับวันนี้มาดูข้าวกันของน้ำผมเองนะครับวิรัตปิ่นทองของคลังเลขที่หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยหลังจากที่เราหมักเทนเดอร์ไปนะครับแล้วก็ สามวันฉีดยาคุมเลนเมื่อวันอังคารนะครับใส่กิ่งทองไปเนี่ย ใส่กิ่งทองผสมไปด้วยนี่ข้าวได้วันที่ ฉีดกิ่งทองได้ห้าวันละ ข้าวได้เก้าวันวันนี้ ได้สิบวันวันนี้ครับเนี่ย ข้าวเขียวดีมากเลยครับขึ้นโตเลยปกติตรงนี้ครับเนี่ยบริเวณเนี้ยจะไม่มีข้าวขึ้นเลย จะต้องถอนข้าวมาซ่อม นี่รุ่นนี้เราหมักเทนเดอร์ไป ข้าวขึ้นอย่างหนาเลยครับเนี่ยยังไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับเนี่ยดูพื้นดินได้เลย พื้นดินแตกระแหงแล้วแต่ยังไม่มีลูกหญ้าขึ้นเลย ดินยังเตียนอยู่นะครับเนี่ยทางเนี้ย ดินเตียนเลยนะครับดินยังดำอยู่เลยครับถึงจะแตกระแหงก็ยังดำอยู่เนี่ยกดยังยวบอยู่เลยนะครับดินเรายังไม่แห้งเลยนะครับเนี่ย ดินอุ้มน้ำดีมากเลยนะครับแตกระแหงแต่ว่า ยังนุ่มอยู่ข้าวงอกงามเขียว เขียวยังใส่ปุ๋ยเลยครับ เดี๋ยวอีกสองวันเราจะใส่น้ำนะครับแล้วก็จะตามด้วย ใบหยก ผมจะอัดใบหยกเพียวๆนะครับจะไม่ผสมยูเรียเลย จะลองดูว่า จะเขียวขนาดไหน ครับเดี๋ยวมีติดตามเรื่อยๆนะครับ ครับสวัสดีครับ